สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
อากีดะห์ โดยอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด
بسم الله الرحمن الرحيم
โอเคจบ พร้อมครับ 5 4 3 2
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีความจำเริญนะครับจากพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการอัลอากีดะห์นะครับทางวิทยุเสียงอิสลามวิทยุเสียงสันติที่เคารพรักทุกท่านนะครับสำหรับอัลอากีดะห์ของเราก็ยังคงอยู่ในตำราของเราที่ชื่อว่าชัรฮิสซุนนะห์นะครับของท่านอิหม่ามบัรบาฮารีซึ่งเป็นตำราที่เกี่ยวข้องกับหลักการนะครับหรือว่า เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับหลักอะกีดะห์หลักความเชื่อนะครับรุกนอีมานที่เราในฐานะที่เป็นมุสลิมเนี่ยนะครับจะต้องรับรู้นะแล้วก็จะต้องมีความเข้าใจนะครับในเรื่องราวของอีมานนะครับไม่ใช่จะเรียกเพียงแค่ว่าตัวเองเป็นมุสลิมนะครับโดยที่ไม่รับรู้ไม่เข้าใจในเรื่องราวของอะกีดะห์เลยนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นเพื่อที่ว่าเราเนี่ยนะครับจะได้เกิดความเข้าใจที่ถ่องแท้เราจะได้เกิดความหนักแน่นในอะกีดะห์ของเรานะครับไม่ใช่เหมือนประดังว่าไม้หลักปักขี้เลนนะครับที่ ไม่มีเนื้อหาไม่มีแก่นสารใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นนะครับอะกีดะห์จะเป็นเรื่องที่เราจะต้องยึดมั่นจะต้องยึดโยงอยู่นะครับอยู่กับความคิดของเราอยู่กับความเข้าใจของเราเพราะฉะนั้นประเด็นที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้นะครับเป็นประเด็นที่16นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นประเด็นที่มีเนื้อหาบางส่วนบางตอนเนี่ยผ่านไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าท่านอิหม่ามบัรบาฮารีนั้นนะครับได้เอามาเขียนย้ำไว้อีกครั้งหนึ่ง นะครับอาจจะต้องการที่จะสื่อกับท่านผู้อ่านหรือท่านผู้ฟังเนี่ยนะครับ ในแง่มุมที่ยังไม่ได้ พูดคุยหรือในแง่มุมที่ยังไม่ได้ เจาะลึกนะครับในประเด็นที่ผ่านมานะครับวันนี้ประเด็นที่16นั้นวัลอีมานุบิอาซาบิลกับรีวะมุนคารินวะนะคีรินนะครับก็เป็นหนึ่งในอิรุกลอีมานก็คือจะต้องเชื่อนะครับจะต้องศรัทธาเกี่ยวกับอาซาบิลกับรก็คือการลงโทษนะครับการลงโทษในหลุมฝังศพนั่นเองแล้วก็รวมไปถึงมุงกัรและก็นะกีรซึ่งเป็นมลาอิกะห์สองท่านนะครับที่จะมาทำการสอบสวนหรือว่าไต่สวนนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตไปในขณะที่หลังจากที่เขาได้ถูกฝังลงไปในกูโบในวันนั้นนั่นเองนะครับซึ่งทั้งสองนี้นะครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหนึ่งในรุกลอีหม่านก็คือการศรัทธาต่อวันกิยามะห์นั่นเองนะครับเพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้บอกไว้ว่ามันมาตะฟะกอดกอมะกิยามะตะฮูนะครับใครก็ตามที่เสียชีวิตไปนะครับตายไปนะครับวันกิยามะห์ได้เริ่มขึ้นแล้วหมายความว่าเป็นวันกิยามะห์เฉพาะส่วนบุคคลคนนั้นเพราะว่าเนื่องจากว่าเหตุการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเขาในเรื่องราวของดุนยาเนี่ยมันได้ หลุดพ้นได้มันได้ตัดขาดไปแล้วนะครับคนตายถึงแม้ว่าวันกิยามะห์นะครับอิสรอฟีลยังไม่ได้ทำการเป่าสังนะครับวันกิยามะห์ที่โลกจะสลายเนี่ยนะครับยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าโดยพฤตินัยนะครับโดยพฤตินัยของคนคนดังกล่าวเนี่ยถือว่าเขาสิ้นสุดความเป็น ชาวดุนยาไปแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับวัลอาซาบุวัลอีมานุบิอาซาบิลกับรีวะมุนครินวะนะกีรินจริงๆแล้วนะครับท่านอิหม่ามบารบาฮารีเนี่ยนะครับ พูดสลับกันนิดหนึ่งถ้าจะเรียงตามลำดับเนี่ยนะครับก่อนที่จะถึงอาซาบิลกอบก็คือการลงโทษการที่คนคนหนึ่งจะถูกลงโทษ ในหลุมฝังศพนะครับอันนี้ยังไม่รวมถึงการลงโทษในวันกิยามะห์นะครับท่านพี่น้องพูดถึงการลงโทษในบัรซัคในหลุมฝังศพนั่นเองจริงๆแล้วมันจะต้องผ่านกระบวนการไต่สวนก็คือมุงกัรและก็นากิรซึ่งเป็นมลาอิกะห์นะครับสองท่านที่จะมาทำการไต่สวนนะครับในเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยนะครับก็จะต้องเชื่อจะต้องศรัทธาว่านะครับหลังจากที่คนคนหนึ่งได้เสียชีวิตลงไปแล้วนะครับถูกนำไปฝังแล้วนะครับเหมือนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้นะครับเมื่อครั้งที่ครั้งหนึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ ไปร่วมนะครับในญะนาซะห์ก็คือในร่วมการฝังศพนะครับร่วมพิธีศพของคนคนหนึ่งซอฮาบะห์ของท่านคนหนึ่งนะครับในขณะที่ท่านรอซูลเนี่ยนะครับเห็นว่าการฝังเนี่ยกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วเนี่ยนะครับท่านก็ได้บอกนะครับท่านก็ได้เชิญชวนนะครับ เหล่าบุคคลบรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่ร่วมกับท่านในเวลานั้นณที่กุโบแห่งนั้นนะครับณที่หลุมฝังศพแห่งนั้นว่าอิสอาลูลิอาคีกุมุสซะบาตพวกท่านทั้งหลายณเวลานี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่พวกท่านทั้งหลายเนี่ยจะต้องวิงวอนขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับผู้ที่เสียชีวิตลงไปในขณะนั้นเนี่ยนะครับให้มีความมั่นคงมีความสถาพรนะครับหมายความว่าจะต้องยึดมั่นอยู่กับศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับทรงดลบันดาลนะครับทรงประทานความมั่นคงให้กับเขาเพื่อที่จะอะไรครับฟะอินนะฮุลอานะยุสอัลเพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าขณะนี้ชายคนนี้หรือคนที่เสียชีวิตไปแล้วนี้นั้นกำลังถูกถามคำว่าถูกถามในที่นี้ก็คือกำลังถูกมุงกัรและก็นากีรถามนั่นเองนะครับซึ่งเป็น3คำถามที่ <coughs> นะครับเป็น3คำถามที่ เราเนี่ยได้ยินกันมาแต่อ้อนแต่ออกนะครับในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเนี่ยนะครับเราได้ยินกันมาหลายต่อหลายครั้งนะครับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเล่า เรื่องราวถึงคำถามที่เรากำลังจะถูกถามประหนึ่งว่าเราเนี่ยนะครับกำลังอยู่ในห้องสอบชายคนนี้กำลังอยู่ในห้องสอบทั้งที่จริงๆแล้วเขารู้คำตอบไหมครับคำตอบที่ตอนที่เขาอยู่ในดุนยาเนี่ยมันต้องเคยผ่านหูเข้ามาสักครั้งหนึ่งแหละอย่างเป็นอย่างน้อยถ้าได้ยินได้ฟังนะครับการบรรยายเรื่องราวของศาสนาหรือได้มีโอกาสศึกษาหาความรู้ในเรื่องราวที่นะครับเกี่ยวข้องกับตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะกีดะห์ว่าเราเนี่ยจะต้องถูกถามตอนที่เราถูกฝังลงไปในหลุมฝังศพนะครับมาลาอิกะห์ที่จะถามก็คือถามว่ามัรร็อบบุกะนะครับจะมาถามว่าใครคือพระเจ้าของท่านนะครับ วะมันนบียุกะแล้วก็ใครเป็นศาสนทูตของท่านวะมาดีนุกะนะครับอะไรคือศาสนาของท่านเป็น3คำถามที่ นะครับเป็น3คำถามที่ทุกคนเนี่ยถ้าเป็นมุสลิมยังไงก็ต้องรู้คำตอบ นะครับเป็นมุสลิมยังไงก็ต้องรู้คำตอบแต่ท่านพี่น้องเชื่อไหมนะครับว่าที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเราเอาไว้เนี่ยมันจะมีคนบางประเภทบางกลุ่มเนี่ยนะครับพอถึงวันนั้นแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ได้ฮิดายะห์กับเขาไม่ได้มอบฮิดายะห์ให้กับเขาจนกระทั่งเขาสามารถจะตอบคำถามของมลาอิกะห์ได้จะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่เดี๋ยวมันจะมีคำตอบของมันนะครับเพราะฉะนั้น ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านอิหม่ามบัรบาฮารีนะครับได้บอกเอาไว้ว่าวัลอีมานุบิอาซาบิลกับริวะมุนคารินวะนะคีรินนะครับก็คือเราจะต้องศรัทธาต่อมุงกัรและนะกีรก็รวมไปถึงมลาอิกะห์สองท่านซึ่งอันนี้เป็นหลักความเชื่อนะครับเป็นหลักอะกีดะห์ที่เชื่อมสองหลักการสำคัญหรือสองรุกลไว้ด้วยกันก็คือศรัทธาในตัวมาลาอิกะห์แล้วก็ศรัทธาเกี่ยวกับวันกิยามะห์นั่นเองนะครับซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเกี่ยวกับคำถามในหลุมฝังศพเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์เนี่ยนะครับได้ทรงกล่าวเอาไว้ได้ทรงบอกเอาไว้นะครับถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชนชาติของฟิรอูนนะครับเมื่อครั้งที่ ฟิรอูนเนี่ยนะครับได้ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฝ่าฝืนนะครับไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนคือคำตักเตือนคำประกาศเชิญชวนของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามในท้ายที่สุดนะครับเมื่อครั้งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ลงโทษฟิรอูนอย่างเด็ดขาดก็คือทำให้จมน้ำตายเนี่ยนะครับท่านพี่น้องครับการลงโทษของฟิรอูนที่ได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้สิ้นสุดแค่นั้นนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอันนารุยุรดูนะอะลัยฮากุดูวะอะชียาวะเยามะตะกูมุสซาอะตุอัดคิลูอาลฟิรเอานะอัชดัลอาซาบนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวเอาไว้ในอายะห์นี้ว่าอันนารุยุรดูนะอะลัยฮาสำหรับไฟนรกนั้นยุรดูนะอะลัยฮาชนชาติของฟิรอูนนะครับที่ปฏิบัติตามฟิรอูนไม่เชื่อฟังท่านนบีมูซาเนี่ยคนพวกนี้จะโดนอะไรฮะยุรดูนะอะลัยฮาถูกนำเอามาให้เห็น นะครับเห็นอะไรครับเห็นไฟนรกที่พวกเขาเนี่ยจะต้องถูกนะครับถูกลงโทษในวันกิยามะห์นั่นเองไม่ได้หมายความว่าวันนั้นเขากำลังจะโดนลงโทษนะครับ ด้วยกับไฟนรกนะ วันนั้นเขายังไม่โดนลงโทษด้วยกับไฟนรกแต่เขาจะถูกทำให้เห็นภาพมองให้เห็นภาพฉายภาพให้เห็นว่านี่คือสิ่งที่กำลังรอเขาอยู่ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งของการลงโทษท่านพี่น้องครับท่านพี่น้องเคยได้ยินสุภาษิตไทยไหมเชือดไก่ให้ลิงดูนะครับเชือดไก่ให้ลิงดูหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าไอ้คนที่มันไม่เชื่อเนี่ยนะครับ นะไอคนที่เราบอกแล้วมันไม่เชื่อมันดื้อมันดึงมันดันทุรังมันจังกังเนี่ยนะครับพอเวลาถึงเวลาที่เราจะต้องเอาจริงเอาจังกับมันเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ลงโทษเขาโดยตรงแต่เราอาจจะลงโทษคนอื่นเพื่อให้เขาเห็นเป็นอะไรครับเป็นสรณะเป็นบทเรียนเอาไว้ซึ่งแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการลงโทษอีกรูปแบบหนึ่งพูดง่ายๆว่าสร้างความหวาดกลัวให้เกิดขึ้นกับเขานะครับขู่เขาให้เกิดความหวาดกลัวว่าว่าถ้าเองยังเป็นแบบนี้อยู่ท้ายที่สุดนะครับเจ้าก็จะต้องไปโดนลงโทษแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นนี่คือรูปแบบการลงโทษอีกอันหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาไฟนรกนะครับ มาให้กับคนที่ตายไปแล้วตอนที่อยู่ในโลกดุนยานี้การลงโทษในดุนยานี้ต่างกับการลงโทษในไฟนรกในวันกิยามะห์อย่างสิ้นเชิงนะครับถึงแม้ว่าในบางหะดีษในบางรายงานบอกว่าจะมีการลงโทษโดยกับค้อนนะครับมีการทุบมีการตีนะครับมีการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่มันต่างหรือมันยังเบานะครับมันยังเบากว่าการลงโทษที่รอคอยเขาอยู่ ในวันกิยามะห์หลังจากที่วันกิยามะห์เกิดขึ้นนั่นเองนะครับวะเยามัลกิยามะวะเยามะตะกูมุสซาอะตุอัดคิลูอาลฟิรเอานะอัชดัลอาซาบนี่แหละนี่ครับที่ผมบอกว่าทำไมถึงการลงโทษที่รอคอยอยู่เนี่ยมันเป็นการลงโทษที่รุนแรงกว่าเพราะเมื่อตะกี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาภาพมาฉายให้พวกฟิรอูนดูนะครับพวกฟิรอูน ดูว่านี่คือการลงโทษนะครับมันเป็นการสร้างความหวาดกลัวเขาตอนให้กับเขาตอนที่เขายังอยู่ในหลุมฝังศพยังไม่ทันโดนเลยกลัวและทุรนทุรายและจะเป็นจะตายแล้ว ทำไมจะไม่กลัวล่ะครับเพราะว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่มันเป็นความจริงไงที่รอคอยเขาอยู่ นี่ถ้าเกิดเขาอยู่ในโลกดุนยาเขาเชื่อฟังท่านนบีมูซานะครับปฏิบัติตามท่านนบีมูซาคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลคิดอย่างเขาเรียกว่า เผื่อ นะครับคิดเผื่อเอาไว้ นะครับอย่ามั่นใจว่าตัวเองนี่ถูกประตูเดียวนะครับว่าข้านี่จะรอดข้านี่จะอย่างนั้นจะอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเผื่อเอาไว้เฮ้ยถ้าเกิดมันเป็นอย่างที่อีกคนหนึ่งเขาบอกล่ะเป็นอย่างที่นบีมูซาบอกล่ะมันจะเป็นยังไงนี่ฝังหูนะครับฝังหัวนะครับฟังฟิรอูนคนเดียวไม่ฟังท่านนบีมูซาเลยเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์เลยบอกวะเยามะตะกูมุสซาอะห์เมื่อไรก็ตามที่วันกิยามะห์เกิดขึ้นนั้นนะครับอาดคิลูอาลฟิรเอานะอัชัดดัลอาซาบพวกเจ้าทั้งหลายก็คือเหล่าบรรดามาลาอิกะห์เนี่ยจงนำเอาพวกพ้องของฟิรอูนก็หมายถึงฟิรอูนด้วยแล้วก็คนที่ติดตามฟิรอูนเนี่ยนะครับไปที่ไหนครับอิลาอัชัดดิลอาซาบไปให้ประสบพบเจอกับอะไรครับการลงโทษที่รุนแรงก็คือการลงโทษในไฟนรกของจริงนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับนี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งหรือว่าอีกหลักฐานหนึ่งนะครับที่เราได้จากอัลกุรอานที่บอกให้รู้ว่าจริงๆคนที่ตายไปแล้วไม่ได้สบาย นะครับเราอาจจะเคยได้ยินว่านะครับคนเราเนี่ยอยู่ในโลกดุนยานี้อาจจะลำบากทุกข์ยากนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ หรือว่า ลำบากยากแค้นนะครับพิกลพิการอะไรก็แล้วแต่ความลำบากที่ในโลกดุนยานี้ท่านพี่น้อง มันไม่สามารถเทียบเคียงกับความลำบากที่อยู่ในบารซักได้เลย แม้แต่เสี้ยวเดียวแล้วก็ความลำบากที่อยู่ในบารซักที่คนคนหนึ่งอาจจะต้องประสบพบเจอเทียบไม่ได้เหมือนกันกับความลำบากหรือความยากไร้ความทุรนทุรายความ น่ากลัวนะครับพูดง่ายๆก็คือความน่ากลัวที่กำลังเขาจะต้องเจอในวันกิยามะห์นั่นเองเพราะฉะนั้นเป็นลำดับเป็นลำดับไปนะครับท่านอิหม่ามท่านฮาฟิซอิบนุกะซีรนะครับก็คือท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรเนี่ยได้บอกว่าวะฮาซิฮิลอายะตุอัศลุนกะบีรุนฟิสติดลาลิอะฮลิสซุนนะติอะลาอาซาบิลบารซัคิฟิลกุบูรนี่คือตัวอย่างนะครับนี่คือหลักฐานอายะห์นี้นั้นเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่ชี้ให้เห็นว่าชาวอะห์ลุสซุนนะห์นั้นเชื่อว่านี่คือการลงโทษในหลุมฝังศพที่จะต้องมีอยู่อย่างแน่แท้อย่างแน่นอนนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับที่ท่านเชคฟาวซานนะครับก็ได้ เกี่ยวกับอายะห์นี้ท่านเชคฟาวซานก็เลยบอกว่านะครับ วะเยามะตะกูมุสซาอะตุอัดคิลูอาลฟิรเอานะอัชดัลอาซาบ บอกให้เรารู้เลยว่าถ้าจากอายะห์นี้แล้วฟิรอูนเนี่ยนะครับ พวกของฟิรอูนเนี่ยในหน้าประวัติศาสตร์เนี่ยรู้ไหมจะต้องโดนลงโทษถึง3จังหวะด้วยกัน3ขั้นตอนด้วยกัน3ครั้งด้วยกัน เห็นไหมคนที่ดื้อกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่นะครับไม่ฟังนะครับคำตักเตือนของเหล่าบรรดานบีเหล่าบรรดารอซูลนะครับใครเขาเอามาเตือนนะครับไม่ฟังไม่สนใจนะครับ ทำเป็นตัวเองนี่นะครับอยู่เหนือคนอื่นเปล่านะครับท่านพี่น้องไปดูซิฟิรอูนกับพวกพ้องของเขาโดนอะไรบ้างท่านเชคฟาวซานบอกว่าอันนะอาซาบะฮุมซาลาซะอุกูบาตนะครับการอาซาบของพวกเขาโดนลงโทษสามส่วนด้วยกันหนึ่งอันนัลลอฮะอักรกะฮุมวะมะฮาฮุมอันอาคิรฮิมฟีละฮซะตินวาฮิดะ การลงโทษอันแรกก็คือการลงโทษที่พวกเขาโดนในโลกดุนยาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เขาทั้งหมดจมน้ำตายไปในพริบตาเดียวกัน เห็นไหมครับท่านพี่น้องไม่ได้หมายความว่าจะมาฆ่าทีละคนทำให้แต่ละคนตายไปทีละคนสองคนสามคนเปล่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงลงโทษฟิรอูนและก็พวกพ้องของเขาด้วยกับการทำให้น้ำเนี่ยนะครับจมคนพวกนี้ถึงแก่ชีวิตไปในคราวเดียวกันเลยภายในเวลาเดียวกันเลย นะครับคนจำนวนเนือนพันเรือนหมื่นนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเขาประสบกับความตายในเวลาเดียวกันไม่ให้มีโอกาสนะครับได้มีโอกาสกลับตัวนะไม่ได้ให้โอกาสให้คนพวกนี้เฮ้ยเห็นคนที่1 2 3เอ้ยเจ็บตายไปแล้วนะครับได้รับอาซาบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปแล้วจะได้ตระหนักได้จะได้กลับตัวเปล่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โอกาสกลับตัวเขามาก่อนหน้านี้นะครับหลังจากนั้นพระองค์ทรงจัดการเขาที่เรียกว่าอิสตีซอนนะครับ การลงโทษแบบถอนรากถอนโคนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการลงโทษที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ พระองค์ได้ทรงเตรียมเอาไว้กับบรรดาผู้ที่ฝ่าฝืนนะครับซึ่งในอุมมะห์ก่อนหน้าเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนบีท่านใดก็แล้วแต่นะครับที่มีอุมมะห์ฝ่าฝืนเนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยหลายต่อหลายครั้งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ลงโทษแบบถอนรากถอนโคนแต่เป็นความดีงามสำหรับอุมมะห์นี้นะครับที่ผมอยากจะ นำเสนอต่อยอดให้กับท่านพี่น้องสักนิดหนึ่งว่า เป็นความดีงามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ประทานให้กับอุมมะห์นี้นะครับเป็นคอซอเอสนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นลักษณะเฉพาะหรือว่าเป็นเฉพาะกิจที่ท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้มอบให้กับอุมมะห์นี้เหมือนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับได้วิงวอนขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับถึงสิ่งความพิเศษ5ประการให้กับอุมมะห์นี้หนึ่งในนั้นก็คือนะครับหนึ่งในนั้นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงอนุญาตให้อุมมะห์นี้นั้นนะครับทำละหมาดทำอิบาดะห์ตรงไหนก็ได้ ท่านพี่น้องไปดูเลยเราพร้อมจะละหมาดเนี่ยในศาสนาของเราเนี่ยนะครับทุกที่ตราบใดที่นั้นไม่มีนายิสไม่ว่าจะเป็นฮุกมีหรือไอนีก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นนายิสในทาง เขาเรียกว่าในทาง นามธรรมหรือรูปธรรมก็แล้วแต่ถ้าตราบใดตรงนั้นไม่มีนายิสนะครับ นายิสที่เป็นรูปธรรมก็อันได้แก่สิ่งสกปรกที่เรารู้กันนะครับอุจจาระปัสสาวะเลือดหนองซากสัตว์อะไรก็แล้วแต่ นายิสที่เป็นนามธรรมก็คือสิ่งที่ ในสถานที่แห่งนั้นนะครับมีที่ที่เป็นเรื่องราวของชิริกมีที่ที่เป็นเรื่องราวของ กูฟรอะไรก็แล้วแต่อันนั้นไม่อนุญาตให้เราทำอิบาดะห์แต่ว่าตรงไหนนะครับในหน้าแผ่นดินเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุญาตให้ทำอิบาดะห์ได้ทั้งหมดเลยไม่จำเป็นจะต้องเป็นในมัสยิดอย่างเดียวท่านพี่น้องเดินทางกันไปนะครับนั่งรถนั่งรากันไปไม่ต้องรอให้ถึงมัสยิดครับท่านพี่น้องถ้าได้เวลาละหมาดนะครับถ้าได้เวลาละหมาดหรือว่าเข้าเวลาละหมาดแล้วเวลาละหมาดจะหมดแล้วนะครับไม่ต้องรอจนกระทั่งถึงมัสยิดแล้วค่อยละหมาด จอดรถตรงไหนสะดวกตรงนั้นเลยทำละหมาดแล้วก็ทำอิบาดะห์นี่ครับยุอิลัตลียัลอัรดุมัสยิดันวะตะฮูรออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สิ่งนี้กับอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดที่ไหนก็แล้วแต่นะครับที่ผมบอกว่าไม่ใช่นะยิสทั้งฮุกมีและไอนีเนี่ย ทำอิบาดะห์ได้เลย นะครับทำอิบาดะห์ได้เลย แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะบอกก็คืออัลลา ตุสตะซลุฮาอุมมะห์บิลอาซาบ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ลงโทษอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยแบบถอนรากถอนโคน นี่นะครับที่เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาไว้และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงประทานสิ่งนี้ให้เพราะอะไรครับ เพราะว่าการที่อุมมะห์หนึ่งอุมมะห์ใดเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าถูก ลงโทษถอนรากถอนโคนถูกทำลายราบเรียบไปเลยแบบฟิรอูนเนี่ยเห็นไหมครับท่านพี่น้อง มันก็จะไม่มีใครมาศรัทธาอีกแล้วใช่ไหมครับ แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังจะส่งนบีคนอื่นมาแทน แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นนบีคนสุดท้ายไม่มีใครมาต่อจากท่านแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอุมมะห์นี้ถูกทำลายไป นะครับก็หมายความว่ามันเป็นการสิ้นสุดของโลกดุนยานี้นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือการลงโทษที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำกับอุมมะห์อื่นแต่จะไม่ทำกับอุมมะห์นี้ก็คือลงโทษแบบถอนรากถอนโคนซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือฟิรโอนที่ผมได้เล่าให้ท่านพี่น้องฟังไปว่าอัลลอฮ์นะครับลงโทษเขาให้ตายไปในเวลาเดียวกันอันที่สองอาซาบที่สองที่พวกฟิรโอนจะต้องโดนก็คืออันนะฮุมยุอัซบูนะฟิลบารซัคีอิลาอันตะกูมัสซาอะห์คนที่เป็น พวกฟิรโอนเนี่ยนะครับจะต้องถูกลงโทษอยู่ในบารซักก็คืออยู่ในหลุมกุโบรเนี่ยนะครับในอาลัมบารซักในภพบารซักเนี่ยนะครับในภพนี้ จนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ด้วยกับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างความหวาดกลัวให้กับเขาให้คนพวกนี้นอนอยู่ไม่เป็นสุขนะครับที่จะบอกว่าตายแล้วนอนตาหลับ นะครับไปสบายแล้ว อันนี้คนไม่รู้จริง ถ้าคนที่รู้จริงเนี่ยเขาจะรู้ว่าหลังจากตายเนี่ยจะไม่สบายหรอกครับยกเว้นคนที่อยู่ในแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ยกเว้นคนที่เจริญรอยตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นถึงจะอยู่สบายจริง ถ้าเราไม่ได้อยู่ในแนวทางของอัลลอฮ์นะครับถ้าเราไม่ได้อยู่ในแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รับประกันได้เลยครับไม่มากก็น้อยเราจะต้องเจอความยากลำบาก นะครับจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับผลกรรมของเรานี่แหละขึ้นอยู่กับการกระทำของเรานี่แหละเพราะฉะนั้นนะครับย้ำเตือนกับท่านพี่น้องว่าบารซักไม่ใช่เรื่องไม่ใช่บอกว่าตายแล้วสบายไม่ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยและนอนติดเตียงมา5 ปีมันตายไปแล้วสบายแล้วไม่ต้องทรมาน นะครับหรือคนลำบากยากจนมาตลอดชีวิตมันตายไปแล้วสบายแล้วไม่ต้องอดมื้อกินมื้อท่านพี่น้องครับ อยู่ในโลกดุนยาเนี่ยอย่างมากก็แค่หิว นะครับอยู่ในมากอย่างมากก็แค่เจ็บนะครับ แต่พอถึงวันนั้นพอถึงในบารซักทั้งหิวทั้งเจ็บทั้งกลัวแต่ไม่มีอะไรที่จะ เขาเรียกว่าลดน้อยถอยลงไปได้เลยยิ่งอยู่ยิ่งกลัวยิ่งอยู่ยิ่งหิวยิ่งอยู่ยิ่งทรมานนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการลงโทษของนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ลงโทษฟิรอูนอันที่3ก็คืออันนะฮุมบุอีซูยอมัลกิยามะติยัดคุลูนะอัชดัลอาซาบวัลอียาซุบิลลาห์ วัน อาซาบที่3ก็คืออาซาบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกว่าวะยอมะตะกูมุสซาอะตุอัดคิลูอาลฟิรเอานะอัชดัลอาซาบเพราะฉะนั้นนี่คือการลงโทษที่รอคอยนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะฟิรอูนนะพวกเราด้วย ถ้าเราไม่ระวังนะครับถ้าเราไม่เผื่อ นะครับถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวของเราให้ดีเราก็อาจจะต้องโดนลงโทษแบบฟิรอูนเหมือนกันถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แรงกว่าอาจจะไม่ได้เท่ากันหรืออาจจะอย่างไรก็แล้วแต่แต่ต้องไม่มากก็น้อยแหละครับท่านพี่น้องเพราะฉะนั้นขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยสอนเราเอาไว้นะครับพอเวลาเราอ่านอัตตะฮิยาเสร็จในตะชะฮุดครั้งสุดท้ายอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินอาซาบิญะฮันนัมวะมินอาซาบิลกับรเนี่ยครับ วะมินอาซาบวะมินฟิตนะติลมะฮยาวัลมะมาตวะมินฟิตนะติลมะซีฮิดดัจญาลโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงคุ้มครองเรานะครับ ข้าพระองค์ขอความคุ้มครองจากพระองค์อะอูซุบิกะมินอาซาบิญะฮันนัมให้รอดพ้นจากการลงโทษในนรกญะฮันนัมนู่นวันกิยามะห์ วะมินอาซาบิลกับรก่อนวันกิยามะห์นะครับตอนที่ยังไม่ถึงวันกิยามะห์ให้เรารอดพ้นจากการลงโทษในหลุมฝังศพ วะมินฟิตนะติลมะฮยาวัลมะมาต นะครับแล้วก็ความเขาเรียกว่าความไม่สงบ นะครับพยาน สิ่งต่างๆความเดือดร้อนความไม่ดีงามต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเราในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่แล้วก็ช่วงที่เรากำลังจะตายวะมินฟิตนะติลมะฮยาวะมินฟิตนะติลมะซีฮิดดัจญาลแล้วให้เรารอดพ้นจากการล่อลวงนะครับการ หลอกล่อของมะซีฮิดดัจญาลซึ่งอันเนี้ยนะครับ คนจำนวนไม่มากหรอกที่จะได้ไปเจอดัจญาล นะครับคนที่จะได้ไปเจอดัจญาลนี่คือคนที่อินนะมินชิรอรินนาสนะครับเหมือนที่ท่านรอซูลบอกเอาไว้อินนะมินชิรอรินนาสมันตุดริกุฮุมุสซาอะตุวะฮุมอะฮยา คือคนที่วันกิยามะห์เกิดก็คือวันกิยามะห์เกิดก็คือช่วงที่ดัจญาลมาแล้วนั่นเองดัจญาลมาแล้วนะครับจนกระทั่งถูกฆ่าตายลงไปเนี่ยนะครับแล้วก็คนไหนที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นคือคนที่ บุเรสุดๆคนที่แย่สุดๆนั่นเองเพราะฉะนั้นขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้เราเนี่ยรอดพ้นจาก4การทดสอบอันนี้4การลงโทษอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เพราะฉะนั้นนะครับเป็นประจำเลยนะท่านพี่น้องผมอยากจะย้ำเตือนกับท่านพี่น้องว่าให้ท่านพี่น้องเนี่ยอ่านดุอาต้นนี้ท่องดุอาต้นนี้ให้จำนะครับเราจะได้เอาไปใช้ วันหนึ่งเนี่ยเราขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันละ5ครั้ง นะถ้าเป็นละหมาดฟัรดูอย่างเดียวดีไม่ดีขอในละหมาดสุนัตรอวาติบด้วยละหมาดสุนัตนั่นละหมาดสุนัตนี่ละหมาดดุฮาละหมาดอิชรอกนะครับละหมาดตะฮัจญุดเราได้มีโอกาสอ่านดุอาต้นนี้เป็น10ครั้งอัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินอาซาบิญะฮันนัม วะมินอาซาบิลกับรวะมินฟิตนะติลมะฮยาวัลมะมาตวะมินฟิตนะติลมะซีฮิดดัจญาลท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมย้ำกับพวกเราเอาไว้นะครับเพราะถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรารอดปลอดภัยจาก4สิ่งนี้แล้วก็ท่านพี่น้องครับ ผมมั่นใจเหลือเกินว่า นะครับทางของเราเนี่ยจะเหมือนปูด้วยกลีบกุหลาบจนกระทั่งวันที่เราได้มีโอกาสเข้าสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยแหละ เพราะมันรวมไว้ทั้งหมดเลยคืออาซาบตั้งแต่ในดุนยาตอนที่มีชีวิตอยู่อาซาบในบารซักอาซาบิลกับรวะมินฟิตนะติลมะฮยาวัลมะมาตและวันใกล้ๆวันกิยามะห์นะครับอาซาบของฟิตนะติล ฟิตนะของดัจญาลและก็รวมไปถึงนะครับอาซาบของญะฮันนัม ท่านพี่น้องถ้าเรารอดหมดเนี่ยก็เหลืออะไรครับก็เหลือสวรรค์อย่างเดียวแล้วท่านพี่น้อง นะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆอย่าลืมนะครับวันหนึ่งเราต้องอ่านให้ได้อย่างน้อยๆ5ครั้งอย่างน้อยๆในละหมาดฟัรดูเนี่ยท่านพี่น้องอ่านไว้เลย นะครับจำไว้เลยอ่านอัตตะฮิยาเสร็จอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินอาซาบิญะฮันนัมวะมินอาซาบิลกับรวะมินฟิตนะติลมะฮยาวัลมะมาตวะมินฟิตนะติลมะซีฮิดดัจญาลนะครับคนที่ ยังท่องไม่ได้นะครับคนที่ยังอ่านไม่ได้ท่านพี่น้องไปเปิดใน YouTube นะครับดูอาต้นนี้หรือพิมพ์เข้าไปใน Google มันเด้งขึ้นมาให้เลยนะแล้วท่านพี่น้องก็ไปแกะมาแล้วก็มาอ่านนะครับอ่านจนกระทั่งมันจำท่านพี่น้องถ้าเราอ่านวันละ5ครั้งเนี่ย3วันเท่านั้นแหละท่านพี่น้องไม่ลืมแล้ว3วันเท่านั้นแหละเพราะ3วันนี้กี่ครั้ง15ครั้งแล้วเราทวนทุกวัน15ครั้ง15ครั้งนะครับตลอดครบ15ครั้งเนี่ยเราจะไม่ลืมนะเพราะฉะนั้นนี่คือหลักฐานนะครับที่ชี้ให้เห็นว่าอาซาบุลกับนะครับมีจริงนะวะลาตะรออิซิซซอลิมูนฟีกมรอติลเมาติวัลมลาอิกะตุบาซิตูอัยดีฮิมอัคริจูอันฟุซะฮุมอัลยะมะตุจซาวนะอาซาบัลฮูนนะครับนี่ก็อีกเป็นอายะห์หนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเล่าถึงนะครับคนที่ไม่เชื่อฟังพระองค์นะครับไม่ว่าจะเป็นกาเฟรหรือเป็นคนที่อาซีอะไรก็แล้วแต่นะครับในวันที่มลาอิกะห์เนี่ยมาปลิดวิญญาณพวกเขาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอะไรอัลยะมะตุจซาวนะอาซาบัลฮูนวันนี้ก็คือวันที่เขาถูกปลิดวิญญาณเนี่ยวันที่ถูกถอดวิญญาณวันที่ เราเรียกว่าวันตายของคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับคนคนนั้นเป็นไงตุจซาวนะอาซาบัลฮูนพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยจะได้รับการลงโทษนะครับอาซาบัลฮูนอาซาบที่นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่เบา อยู่ในเกณฑ์ที่เบา ก็หมายความว่ายังไม่ใช่อาซาบในวันอาคิเราะห์ก็หมายถึงอาซาบในหลุมฝังศพนั่นเองนะครับนอกจากนี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับมาอยากจะเล่าให้ท่านพี่น้องฟัง นะครับ ที่พูดถึงนะครับ <coughs> อะไรล่ะ หะดีษของท่านบะรออิบนุอาซิบนะครับท่านบะรออิบนุอาซิบที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงรายละเอียดของมุงกัรและนากิรนะครับท่านรอซูลบอกว่าอินนัลอับดัลมุมินะฟีกับริฮิยุอาตุอาดุรูฮุฮูฟีญัสดิฮิฟะยะตียานิฟะยะตียะฮูฟะยะตีฮิมะลากานิฟะยะตีฮิลมะลากานิฟะยุจลิซานิ นะครับคนคนหนึ่งบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเขาเป็นมุมินนะถ้าหากว่าเขาเป็นมุมิน นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเมื่อถึงวันตายของเขาร่างของเขาเนี่ยจริงอยู่นะครับถูกฝังลงไปในแนวนอนนะครับนอนราบอยู่กับพื้น แต่พอเวลา นะครับแต่พอเวลาที่การฝังเนี่ยกำลังจะสิ้นสุดลงท่านพี่น้องยังฝังไม่เสร็จด้วยซ้ำนะ กำลังถูกฝังนี่แหละกำลังถูกฝังนี่แหละเพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจำได้ไหมครับตอนต้น ตอนแรกผมบอกว่า ขณะที่ท่านรอซูลไปอยู่ร่วมญะนาซะห์ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านรอซูลกำลังจะฝังเสร็จหมายถึงว่า ผู้ตายเนี่ยกำลังจะฝังศพกำลังจะฝังเสร็จเนี่ยกระบวนการฝังกำลังจะเสร็จเนี่ย ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้บรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่ที่นั่นเป็นไงครับอิสอาลู ลีอาคีกุม อัสซะบาตพวกท่านทั้งหลายจงขอนะครับให้ คนตายเนี่ยได้รับความมั่นคงก็คือให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความมั่นคงเพราะอะไรฟะอินนะฮุลอานะยุสอัลเพราะท่านรอซูลบอกขณะนี้เวลานี้เนี่ยไรนาวเนี่ยนะครับขณะนี้เลยคนคนนี้กำลังถูกสอบสวนอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับท่านพี่น้องหะดีษของท่านบะเราะห์น่าจะต้องเก็บไว้ให้ครั้งต่อไปนะครับผมจะเอาหะดีษของท่านบะเราะห์มาเล่าให้กับท่านพี่น้องฟังแบบละเอียดละเอียดนะท่านพี่น้องจะได้ นะครับตระหนักถึงตรงนี้ส่วนของตรงนี้ให้มันรู้ว่าเอ้ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเราจะบอกว่าเป็นเรื่อง ปรัมปรานิยายนะครับจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่เคยมีใครเห็นท่านพี่น้อง ถ้ามันไม่จริงนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องเดือดร้อนแต่ถ้าเกิดมันจริงขึ้นมาล่ะท่านพี่น้องเตรียมตัวสำหรับความจริงนี้ไว้อย่างไรสำหรับวันนี้อัลอากีดะห์คงต้องจากลาท่านพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลิม
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน